สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาแคมป์กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่นครนายกนะคะ เราอยู่ที่ VSN นครนายก VSN ซึ่ง VSN นะคะ เขาจะมีหลายที่นะ มีหลายจังหวัดก็ต้องเช็คดีๆนะ เป็นอะไรนะ VSN House ไหม VSN House ก็ บรรยากาศตอนนี้เรามาถึงก็คือเรามาถึงวันนี้ค่ำมากเลยด้วยความที่แบบเรา ออกมาสายด้วยล่ะค่ะ แล้วก็บรรยากาศช่วงเนี้ยวันที่เรามาก็คือพายุเข้านะ ฝนตกตลอดวันเลยจ้า ก็ตอนเย็นยังพอได้แบบ มีแดดร่มลมตก ไม่ใช่แดดร่มลมตกสิ ฝนหยุดให้เราพอได้กางเต็นท์นะคะ ก็ วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศที่นี่คือแบบคึกคืนคืนเคงมาก ป้อมชอบมาก เพราะว่ามีหลายกลุ่มที่แบบเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีบ้านพักให้เช่าด้วยนะคะ ก็คึกคืนดีค่ะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่อยู่ติดริมแม่น้ำด้วย เล่นน้ำได้ด้วยนะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแผ่น คล้ายๆเป็นแผ่นบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบไปยืนแล้วก็แบบเล่นประมาณเนี้ย แพบก คล้ายๆแพบกดีมากเลย ก็เดี๋ยวป้อมทำกับข้าวก่อนค่ะ วันนี้ก็ มีต้มไก่กับ เอ็นไก่ทอดจ้า วันนี้ใครเป็นเกาก็คือกลับบ้านจ้า กินกับเราไม่ได้จ้า เพราะเรามีแต่ไก่จ้า <laughs> ค่ะ เราไปเก็บบรรยากาศโดยรอบให้ดูอีกทีนะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาไปดูลานอีกทีนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ก็ถึงตอนเช้าอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้แต่โชคดีมากเลย จะต้องเล่าถึง <laughs> จะต้องเริ่มเล่าตรงไหนก็ยังคิดอยู่ เอาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนนี้พอป้อม พาดูใช่ไหม ตอนเย็นก็คือแบบบรรยากาศก็จะแบบ อบอุ่นหน่อย คนก็จะแบบสนุกคึกคืนดีนะ แต่คือสักช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะ อุ้ยทุ่มหนึ่งอ่ะยาวไปถึงแบบ4 ทุ่มเลย คือแมลงลงเยอะมาก เมื่อวานด้วยฝนด้วยล่ะค่ะ เมื่อวานนี้มันมีฝนเนาะ ฝนตกตลอดทั้งวันอะไรเงี้ย ก็แบบตอนค่ำแมลงมันก็คงออกแหละ แต่หลังจาก4 ทุ่ม ก็แมลงก็เริ่มตกแล้วนะ มันก็จะแบบ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ แมงเม่าไหม เขาเรียกน่าจะแมงเม่าตัวเล็ก ก็แบบนางก็แบบบินไปแล้วก็เอาแต่พอ4 ทุ่มนางก็ลงว่ะ แล้วคราวนี้พอหลังจากแมลงลงเสร็จปุ๊บ เรากำลังจะเข้านอนกันสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง ฝนตก <laughs> บุญบาปชีวิตมา แล้วมันตกมันไม่ได้ตกแบบตกปล่อยๆ มันตกแบบตกแรง <laughs> ก็ค่ะ แต่คือแบบเราก็วันรอบนี้เราไม่ได้ทำอะไรเยอะด้วยแหละ เมื่อวานที่มีต้มไก่ตอนเรามาเนาะ ก็แบบอันนั้นก็คือเป็นอาหารเย็นไปเลย แล้วก็เช้านี้เราก็มีเป็นเบรคฟาสต์นะ ก็อร่อยดีค่ะ <laughs> กินง่ายๆรอบนี้กินแค่ เป็นเบรคฟาสต์แล้วก็ได้กล้วย แล้วก็อิ่มแล้ววันนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็รอตากเต็นท์ให้แห้งค่ะ เดี๋ยวเรา ก็จะกลับกัน แล้วก็วันนี้คนมูฟเร็วเหมือนกันนะ แต่ก็ที่นี่แดดร้อนแต่เช้าเลยค่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันได้พอได้ตากเต็นท์ ถ้าเป็นอากาศเหมือนเมื่อวานนะ น่าจะแบบแย่มากๆเลยอะ ไปเดี๋ยวป้อมไปเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่อีกรอบนะ ค่ะ ก็ถึงตอนกลับกันอีกแล้ว ก็จะพาไปดูห้องน้ำจริงๆแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ป้อมเก็บของหมดแล้วนะ เก็บทาร์ปตอนนี้กำลังจะเก็บทาร์ปเก็บเต็นท์ เก็บของหมดแล้ว ในตอนเช้าของที่นครนายกนะคะ ก็คือร้อน <laughs> ร้อน ร้อนไม่แพ้ที่ใด <laughs> ร้อนจริงๆแบบแดดแรงมาก ก็แต่ว่าริมน้ำนะคะ จะมีศาลานี้นะ ตอนกลางคืนน่ะ ถ้าเป็นเต็นท์เล็กนะ ขึ้นมากางบนนี้ได้นะคะ ป้อมเห็นเขาทำกัน <laughs> แล้วก็ตรงริมน้ำเนี่ยจะเป็นร่มแบบร่มทึบเลยนะ ก็เย็นสบายดีค่ะ ถ้าเราแบบเก็บทาร์ปเก็บเต็นท์ตั้งแต่เช้าแล้วเรามานั่งพักพิงตรงนี้ได้นะ ไปเดี๋ยวป้อมพาไปดูที่ล้างจานกับห้องน้ำนะคะ ไปค่ะ ก็บริเวณนี้เป็นจุดทิ้งขยะ แล้วก็เป็นซิงค์ล้างจานนะ มุมซิงค์ล้างจานนะคะ จะเป็นมุมห้องน้ำฝั่งนี้ แล้วก็ริมน้ำฝั่งนู้นมีที่ล้างจานอีกด้วย ตอนกลางคืน น่าจะไฟที่เนี่ยตอนกลางคืนเขาเปิดแบบ ทั้งลานเลยนะคะ คือแบบแล้ว5 ทุ่มเนาะเขาถึงปิดไฟ นี่เขาก็จะมีป้ายติดหน้าห้องน้ำเลยนะคะแบบแยกหญิงชายชัดเจนนะ ข้างในก็เป็นห้องส้วม แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ มีถังขยะมีที่ห้อยของนะ แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่น้ำแรงที่นี่น้ำแรงเลย แรงเป็นห้องๆด้วย <laughs> เพราะว่าป้องเข้าบางห้องห้องแรกที่เข้าไม่แรง ก็ห้องน้ำหญิงมี1 2 3 4 5 6ห้องน้ำหญิง6นะคะ ห้องน้ำผู้ชาย4นะ ที่เป็นที่อาบน้ำกับห้องส้วมเหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังมีโถฉี่เนาะ แล้วก็จุดต่อปลั๊ก จุดต่อปลั๊กมีตลอดทั้งลานเลย ที่เป็นกล่องสีขาวๆนะคะ ก็เพียงพออยู่นะ ไม่ต้องเตรียมปลั๊กยาวมากนะคะ แล้วก็ เห็นไฟค่ะ ก็คือเปิดแบบ สู้ ทั้งคืนไม่แบบเขาเรียกอะไรนะ เหมือนถ้าเริ่มต้นกางเต็นท์ที่แบบไม่ได้มีไฟอะมาที่นี่ป้อมว่าดีเลยนะ มีเต็นท์อันนึงหรือไม่ก็เต็นท์เช่า อันนี้เป็นเซตนี้เต็นท์เช่านะคะ 450 มีเครื่องนอนด้วย ก็มีหมอนผ้าห่มผ้าปูนะคะ ก็ลานก็จะประมาณนี้ เห็นลานประมาณนี้ก็คือแบบ เต็นท์ถ้าเป็นเต็นท์เล็กแบบเต็นท์เช่านะคะแบบเขากางได้เยอะมาก เมื่อวานมีกลุ่มตรงนี้คือแบบกลุ่มใหญ่มากแบบมี 20-30 อ่ะเขาก็แบบอยู่ตรงนี้กันได้เลยอ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อ๋อมีบ้านเช่าด้วย บ้านเช่า ถ้าก็สอบถามติดต่อสอบถามราคามาได้ทางเพจที่ร้านนะคะ ถ้าชอบที่นี่ยังไงสนใจก็คือจองมาได้ที่เพจของร้านเลย แล้วก็น้ำแข็งฟรีเนาะ น้ำแข็งฟรี อาหารสั่งได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอปิดคลิป VSN House ที่นครนายกนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ แต่ที่ VSN นะคะเขามีหลายสาขานะ ก็ลองติดตามดูสาขาของ VSN แต่ละจังหวัดไว้ได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้พวกเราขอ ลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ